ที่ตำบลทางใต้ รับหญิงหนึ่งราย 71 ปี หญิงหนึ่งราย 71 ปี รับแจ้งมีอาการปวดหลัง มีอาการปวดหลังร้าวมาสะโพกด้านขวา รับแจ้งว่ามีอาการปวดตั้งแต่เมื่อคืน ให้ประวัติโรคประจำตัว ความดัน ช่วงนี้ผู้ป่วยรู้สึกตัวดี นำมาสีเลข 25 รพ.วิน
สองข้อมูลเพิ่มเติมจากพยาบาลคที่ 3 วชรว10บ้านวังกี ตำบลวังใต้ ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายอายุประมาณ 71 ปีโรคประจำตัวความดัน รับแจ้งขณะนี้มีอาการปวดหลังร้าว มาถึงสะโพกด้านขวา รับแจ้ง ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะนี้นำบอร่วมบ25รอพอหัวหินเปเสม0940หัวหิน2เวเสมเป็น
2เวียน
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากพยาบาลคที่3ขณะนี้ว10เลือกว10บ้านวังกีตำบลวังใต้ ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายอายุประมาณ 71 ปีโรคประจำตัวความดัน ในขณะนี้มีอาการปวดหลังร้าวมาถึงสะโพกด้านขวารับแจ้งว่าปวดมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา นำบอซิโร่บอย5รอพอหัวหินเปลี่ยน
ว2ว8 20939